ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงจอมโจรจอมใจ ก็ต้องนึกถึงซีรีส์จีนชอลือเฮียงที่เมื่อก่อนนั้นโด่งดังมากๆซึ่งพระเอกก็คือเจิ้นเซาชิวเล่นนางเอกนั้นชื่อเจ้าหย่าจือเรียกกันว่าสองพระนางนี้สมัยก่อนดังมากๆกับจอมโจรจอมใจแต่ว่าจอมโจรในอดีตสมัยก่อนของไทยนั้นก็ดังเหมือนกันเรียกกันว่าเป็นเสือที่หลายคนในสมัยก่อนนั้นรู้จักอย่างเช่นเสือใบเสือดำเสือฝ้าย หรือเสือมเหสวนคนสมัยก่อนนั้นรู้จักกันดีแต่ที่แอดมินจะมาพูดเนี่ยจะมาพูดถึงจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งไม่ได้ยกยอนะครับแต่ว่าจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันในสมัยก่อนนั้นเรียกกันว่าโด่งดังมากๆแล้วก็หลายคนเนี่ยจะรู้จักมากกว่าพวกเสือดำเสือฝ้ายเสือมเหสวนพวกนั้นเพราะว่ามาในรุ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อย ไปแล้วนี่แหละหลายคนเลยจำได้ที่สำคัญก็คือว่าความโด่งดังเนี่ย ถึงกลับมาสร้างเป็นหนังเป็นละครเลยจอมโจรนั้นไม่ใช่ใครเลยพูดกันแล้วทุกคนรู้จักแน่นอนก็คือตี๋ใหญ่นี่แหละท่านผู้ชมได้ยินชื่อกันแน่นอนแล้วก็รู้จักกันแน่นอนตอนที่เป็นละครหรือเป็นหนังนั้นคนที่รับบทบาทเป็นตี๋ใหญ่ที่ทุกคนนั้น จำได้แล้วก็ติดตาที่สุดเนี่ยก็คือฉัตรชัยเปล่งพานิช ที่แสดงเป็นจอมโจรตี๋ใหญ่มีสัญลักษณ์คือใส่แว่นตาดำสมัยนั้นก็จะเป็นแว่นตาเลแบนก็จะทำให้แว่นตาเลแบนในสมัยก่อนนั้นโด่งดังขึ้นมาในประเทศไทยเรียกกันว่าหลายคนนั้นก็หาซื้อมาใส่กันแม้แต่แอดมินก็หาซื้อมาใส่ด้วยในสมัยที่เรแบนนั้นกำลังดังส่วนอีกคนหนึ่งก็ถือว่าแสดงเป็นตี๋ใหญ่เหมือนกันก็คือสอนรามเทพพิทักษ์แต่ว่าความเข้มข้นหน้าตาอะไรต่างๆนั้นถ้าพูดกันแบบตรงๆยังสู้ฉัตรชัยเปล่งพานิชไม่ได้เพราะว่าตี๋ใหญ่นั้นเป็นโจรที่เรียกกันว่าโด่งดังมากในสมัยนั้นเพราะฉะนั้นเล่าความตามอดีตก็เลยจะย้อนรอยให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทราบกันกับตี๋ใหญ่นะครับ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยตี๋ใหญ่นั้นถือว่าเป็นอาชญากรหมายเลขหนึ่งตามหมายจับของกรมตำรวจซึ่งตี๋ใหญ่เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีแล้วก็มีภรรยาหลายคนและที่สำคัญก็คือว่าเป็นคนที่ชอบซื้อใจคนเด็ดขาดรักพวกพ้องจึงทำให้ตี๋ใหญ่นั้นมีสมุนมากมายหลายคนนี่คือทำให้ตี๋ใหญ่นั้นโด่งดังมากในขณะนั้นโดยตี๋ใหญ่ชื่อจริงๆนั้นก็คือกรประเสริฐช่างเขียนเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบห้า ที่ตำบลดอนไผ่ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เดิมจริงๆอ่ะเมื่อก่อนนั้นชื่อว่าไพโรจน์ มาตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นกรประเสริฐ เรียกกันว่าเป็นลูกชายคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมด เจ็ด คนของครอบครัวที่มีอาชีพทำสวน เมื่อยังเป็นเด็กเนี่ยตี๋ใหญ่เป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย แล้วก็ไม่มีวี่แววที่จะเป็นอาชญากรเป็นโจรเป็นอะไรพวกนี้ จนกระทั่งเรียนจบป สี่ แม่ก็ส่งเข้ามาทำงานที่กรุงเทพที่ตลาดมหานาค ตรงนี้แหละทำให้ตี๋ใหญ่นั้นเกิดปัญหาขึ้นมา เพราะว่าที่นั่นตี๋ใหญ่ถูกนักเลงเจ้าถิ่นรังแก เลยทำให้ตี๋ใหญ่นั้นต้องหันมาสู้คน จากสุภาพเรียบร้อยก็ทำให้ต้องสู้ชีวิตขึ้นมา จนกระทั่งตัวเองนั้นได้ก่ออาชญากรรมตามสิ่งแวดล้อมในสมัยนั้น ซึ่งก็ต้องบอกว่าพ่อของตี๋ใหญ่ก็ทราบเรื่องราวของลูกชายตอนนั้นก็ห้ามลูกชายเหมือนกัน เชื่อว่าท่านผู้ชมคงได้ยินวลีในละคร หรือในหนังที่พ่อตี๋ใหญ่พูดว่า เอ็งอย่าเป็นโจรนะไอ้ตี๋ นี่แหละวลีนี้ทำให้หลายคนนำมาใช้แล้วก็มาพูดกัน เป็นคำที่พ่อตี๋ใหญ่ในละคร ในหนังนั้นพูด แต่ว่าในจริงๆนั้นพ่อของตี๋ใหญ่ก็ทราบว่าลูกชายเป็นโจรก็พยายามที่จะพูดหรือห้ามแล้ว แต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาเรือไปขวางในขณะน้ำเชี่ยว ก็เลยจำเป็นต้องตัดลูกตัดพ่อกับตี๋ใหญ่ และก็ไม่ยอมให้ตี๋ใหญ่นั้นเข้าบ้านอีกเลย เมื่อตี๋ใหญ่ได้เดินเส้นทางในวิถีชีวิตแบบนี้จากการเป็นนักเลงหัวไม้ ต่อยตีกับเด็กรุ่นราวคราวเดียวกัน เรียกกันว่าตั้งแต่แถวบ้านแล้วก็มีการกระชากสร้อยก่อนที่จะเริ่มปล้นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก นี่แหละ ที่สำคัญก็คือว่าเข้าปล้นบ้านเศรษฐีผู้หนึ่ง ริมคลองดำเนินสะดวก ขณะที่ตี๋ใหญ่นั้นอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วจากนั้นเส้นทางชีวิตของตี๋ใหญ่ก็ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังจากการที่เป็นโจรปล้นเขาก่อเหตุไปทั่วแถวบริเวณจังหวัดราชบุรี และก็หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง รวมกระทั่งมาถึงพื้นที่ในกรุงเทพมหานครด้วย ที่สำคัญก็คือว่าตี๋ใหญ่นั้นเป็นคนใจเด็ดเรียกกันว่าพยายามหนีตำรวจทุกอย่างแม้แต่โดนจับมาแล้วก็เคยหนีตำรวจโดยการที่กระโดดจากรถไฟ แล้วก็มาสลัดกุญแจมือ เอากุญแจมือออกโดยการที่ไปซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานแล้วให้รถไฟนั้นทับกุญแจมือขาด ตรงนั้นก็คือว่าโดนจับแล้วก็เอาไปขึ้นศาลที่จังหวัดเชียงใหม่จากการที่ปล้นร้านเฟอร์นิเจอร์ในเขตภาษีเจริญ ในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสิบแปด เรียกกันว่าก่ออาชญากรรมไว้เยอะ เคยบุกไปปล้นคุกเพื่อช่วยลูกน้องที่ติดคุกอยู่อีกด้วยเรียกกันว่ามีวีรกรรมมากมาย สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยหลายคนเชื่อว่า ตี๋ใหญ่เป็นโจรที่เรียกกันว่าเป็นจอมขมังเวทคนหนึ่ง ที่มีคาถาอาคมกำบังตัวหายตัวได้ จึงทำให้หลุดรอดจากการจับกุมของตำรวจอยู่เสมอๆ ที่สำคัญก็คือว่าอาวุธคู่กายของตี๋ใหญ่ก็คือปืน สิบเอ็ด มม โพส เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ วัน เพราะฉะนั้นชีวิตของเขาก็เลยอยู่ไม่เป็นสุขนี่แหละ เพราะความที่เป็นโจร แต่ว่าสิ่งสำคัญอย่างที่บอกนะครับว่าตี๋ใหญ่เป็นคนที่หน้าตาดีในสมัยก่อน แล้วก็เป็นโจรที่เจ้าชู้เรียกกันว่ามีภรรยามีเมียหลายคน โดยที่คนไม่ค่อยเห็นหน้า ตี๋ใหญ่ก็เลยอ้างใช้ชื่อแจ็คบ้าง ไพโรจน์บ้างแบบนั้น โดยภรรยาของตี๋ใหญ่นั้นก็ไม่ทราบว่าตัวตี๋ใหญ่นั้นเป็นโจร ซึ่งในปัจจุบันนั้นตี๋ใหญ่ก็มีบุตรชายคนเดียวเท่านั้น ที่สำคัญก็คือว่าสมัยก่อนนั้นตี๋ใหญ่อยู่ไม่เป็นที่ ต้องคอยหลบหนีตลอดเวลา เวลานอนเนี่ยเขาบอกว่าจะจุดธูปหนีบไว้ที่นิ้วเท้า เมื่อธูปหมดดอกก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่น แล้วเอกลักษณ์ของตี๋ใหญ่เนี่ยคือการแต่งตัวที่จะใส่เสื้อเชิ้ตลายสก๊อต กางเกงยีนลีวาย สวมแว่นตาดำเลแบนอย่างที่แอดมินบอกนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยกับแว่นตาเลแบน แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบคอนเวิร์ส ที่สำคัญก็คือว่าความเหี้ยมโหดของเขาเนี่ย เวลาตี๋ใหญ่ออกปล้นมักจะฆ่าเจ้าของทรัพย์ที่ตัวเองนั้นไปปล้นแล้วก็ส่งเสียงขู่ด้วยน้ำเสียงที่น่าหวาดกลัว แต่ในบางส่วนเนี่ยบางคนก็บอกว่าตี๋ใหญ่นั้นจะปล้นเฉพาะคนรวย และถ้าใครได้เคยช่วยเหลือเนี่ยไม่เคยลืมบุญคุณ แล้วก็จะนำทรัพย์สินที่ปล้นมาแบ่งให้มาวางทิ้งไว้หน้าบ้าน ก่อนที่จะออกปล้นก็จะศึกษาสถานที่ต่างๆ เรียกกันว่าดูทางหนีทีไล่เนี่ยแบบนั้นนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าจะดูลาดเลาด้วยตัวเองบางทีดูกันแบบเป็นเดือนเลยแบบนั้น นี่คือในการก่ออาชญากรรมการเป็นโจรของตี๋ใหญ่ แต่ว่าชีวิตบั้นปลายของเขาก็ต้องจบชีวิตลงในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งตัวเองในขณะนั้นมีอายุแค่ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้น แต่แล้วกันว่าการที่ตี๋ใหญ่เสียชีวิตนั้นไม่ใช่เพราะตำรวจที่ตี๋ใหญ่กำลังหลบหนี เพราะว่าก่อนหน้านั้นวันหนึ่งเนี่ยลูกน้องได้ขับรถกระบะไปรับเพื่อไปหาพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่ง คือพระครูสมุทรธรรมสุนทร หรือสุดสิริทโร เรียกกันง่ายๆว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครเพื่อไปขอพระจากท่านเพราะว่าพระเดิมเครื่องรางของขลังต่างๆนั้นเพื่อนขโมยไปหมดทั้งพระและก็ตะกรุดแต่ว่าเดินทางไปแล้วไม่พบนะครับในขณะเดินทางกลับเนี่ยถูกเพื่อนร่วมทางซึ่งเป็นลูกน้องเนี่ยหักหลังโดยการยิงตี๋ใหญ่จนตายแล้วก็รีบออกจากรถหลังจากที่ตำรวจมาถึงเมื่อตำรวจมาถึงเนี่ยก็ระดมยิงถล่มรถตี๋ใหญ่อีกครั้งโดยไม่รู้ว่าตี๋ใหญ่นั้นได้ตายคารถก่อนหน้านั้นแต่ทว่าคำบอกกล่าวของลูกน้องคนหนึ่งของตี๋ใหญ่เนี่ยบอกว่าตี๋ใหญ่ถูกลูกน้องคนนี้หักหลังด้วยการที่ตกลงกับตำรวจโดยตำรวจนั้นจ้างด้วยเงิน สองแสน บาทในขณะนั้นพร้อมกับให้สัญญาจะช่วยในคดีฆ่าคนตายสองคดีให้หลุดพ้นเขาก็บอกว่าตี๋ใหญ่ไม่ได้ถูกฆ่าตายโดยตำรวจโดยตรงแต่เป็นการจัดฉากขึ้นมาแบบนั้นแต่เมื่อตี๋ใหญ่ตายไปแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเสียงเล่าลือกันว่าตี๋ใหญ่ตัวจริงยังไม่ตายบางที่ก็ลือกันว่าตี๋ใหญ่นั้นได้หนีไปอยู่สหรัฐอเมริกาบางก็เชื่อว่าตี๋ใหญ่นั้นเสียท่าแก่ตำรวจเพราะว่าหลบไปซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าถุงอาคมในตัวต่างๆจึงเสื่อมทำให้ตี๋ใหญ่นั้นถูกยิงตายก็ต้องบอกว่าหลายคนก็พูดไปต่างๆนานาแต่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งเราก็จะเห็นอยู่ในหนังหรือในละครที่ตี๋ใหญ่นั้นหนีไปอยู่ใต้สระน้ำและตำรวจก็หาไม่เจอหลายคนก็บอกว่ามีอาคมต่างๆแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าในนั้นจะมีบัวอยู่ตี๋ใหญ่ใช้ก้านบัวหักแล้วซ่อนอยู่ใต้น้ำโดยใช้ก้านบัวนั้นเป็นเครื่องช่วยหายใจก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเล่าอะไรต่างๆมากมายแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าตี๋ใหญ่เป็นจอมโจรที่ยิ่งใหญ่จริงๆในขณะนั้นแต่สุดท้ายแล้ว จุดจบมันก็ต้องมีวันที่สิ้นสุดเหมือนกันไม่ช้าก็เร็วเล่าความตามอดีตแค่ย้อนรอยย้อนอดีตต่างๆมาเล่าให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทราบกันเพราะว่าแอดมินก็อยู่ในช่วงที่ตี๋ใหญ่นั้นเป็นจอมโจรอยู่ในขณะนั้นก็พอได้ยินเรื่องราวแล้วก็ลักษณะท่าทางของตี๋ใหญ่ที่หลายคนเอาไปเลียนแบบกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใส่แว่นตาดำนะครับก็ต้องบอกว่าใครมีข้อมูลต่างๆนั้นสามารถที่จะพูดคุยหรือคอมเมนต์กันมาได้กับเล่าความตามอดีตนะครับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ